เอ ไอ จะเหลาเผยยอดขายมือถือในเมืองไทยไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ OPPO ยังนำ โดยทีมงาน แซนุก ดอท คอม แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดสมาร์ทโฟนไทยไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ดูเดือด OPPO คว้าแชมป์ยอดขายสูงสุดส่วน Apple มาแรงแซงเสี่ยวมี่ขึ้นแท่นอันดับ สาม รายงานจาก Canalys เผยข้อมูลน่าสนใจ ห้า อันดับแบรนด์สมาร์ทโฟนขายดีในไทยไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง OPPO ครองส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สอง Samsung รั้งอันดับ สอง ส่วนแบ่งตลาด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยอดขายลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ สาม Apple ไต่อันดับขึ้นมาที่ สาม ส่วนแบ่งตลาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เติบโตสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ Xiaomi ส่วนแบ่งตลาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดขายลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้า vivo ส่วนแบ่งตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ เติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ OPPO ครองแชมป์ ต้องยอมรับว่าเหตุที่ OPPO ขึ้นนำส่วนหนึ่งเพราะเน้นทำการตลาดเจาะกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะวัยรุ่นผ่านการใช้พรีเซนเตอร์สปอนเซอร์รายการดัง และจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ OPPO มีเครือข่ายร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศทำให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย OPPO มีสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่นครอบคลุมทุกระดับราคาเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นนอกจากนี้นำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นเทคโนโลยีชาร์จไวกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง และดีไซน์ที่ทันสมัย
Apple เติบโตแรง
iPhone สิบหก กระแสตอบรับดี การเปิดตัว iPhone สิบหก Series ช่วยกระตุ้นยอดขายของ Apple ในไตรมาสนี้ ไอการขยายช่องทางการจัดจำหน่าย Apple มี Apple Store และตัวแทนจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นทำให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น Samsung และ Xiaomi ยอดขายลดลง ไอการแข่งขันที่รุนแรง Samsung และ Xiaomi ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงจากแบรนด์จีนเช่น OPPO และ vivo เศรษฐกิจชะลอตัว ภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่อาจส่งผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคในการเลือกซื้อ แนวโน้มตลาดสมาร์ทโฟนไทย คาดว่าการแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนไทยจะยังคงรุนแรงโดยเฉพาะในกลุ่มราคา Mid Range และ High End แบรนด์ต่างๆต้องพัฒนานวัตกรรม และกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดคงต้องรอติดตามกันว่าไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ผลที่ได้นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท แซนุก ดอท คอม
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ